สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ หลังจากที่หัดเล่นกีตาร์มาสักพักหนึ่ง เริ่มจากกีตาร์ของน้องเมียที่ทิ้งไว้ให้ ฟิวเจอร์ตัวนั้นนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาหลายหลายปีเจอก็เลยหัดเล่นพบสักพักหนึ่งก็เลยซื้อกีตาร์ตัวเล็กๆของตัวเองมาที่ได้รีวิวไปบ้างแล้ว ที่ได้ใช้เล่นทำเพลงขำๆหัดเล่นมาบ้างแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็เจอปัญหาว่าอยากลองครับ ก็เจอปัญหากีตาร์งอก <laughs> ซึ่งซึ่งผมว่ามันก็เรื่องปกตินะ ยิ่งถ้าเกิด คือคนเราเวลาอยากได้ของนะครับ มันจะมีเหตุผลที่มา support เสมอว่าเฮ้ยซื้อได้เลย เราต้องซื้อได้แล้ว <laughs> มันเหมาะสมนี่แหละคุ้มซื้อมาได้เลยอ่ามันมีเหตุผลหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งเราก็จะเสาะหามาเองแหละ <laughs> เดี๋ยวมันก็มาของมันเองนะครับ เหตุผลต่างๆ ผมก็เลยว่าเฮ้ย เราน่าจะลองนะ น่าจะลองลองกีตาร์ไซส์แบบ สี่สิบเอ็ด นิ้ว อ่า เพราะว่าตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็น จะเป็น Mantic บี จี ทู เอส นะครับ ซึ่งเป็นกีตาร์ทรง Taylor จี เอส Mini นะครับ ก็คือไซส์เล็ก เป็นกีตาร์สามส่วนสี่ที่มีขนาด body สามสิบหก นิ้วนะครับ ผมเลยคิดว่าเฮ้ยต้องลองอ่ะ ต้องลองกีตาร์ไซส์ปกติว่าเสียงเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง ทีนี้ผมก็เลยดูรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปเจอกีตาร์รุ่นหนึ่งถูกมาก แล้วก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ คือ Mantic อ่ายี่ห้อที่ว่าเนี่ยผมก็ดูรีวิวนะครับ ตัวที่ที่ปีก็คือตระกูลแบบซีรีส์ จี ที นะครับ จี ที วัน อ่า ตอนนี้ก็จะมีหลายทรง ทั้งทรงที่เป็น Dreadnought ตัวเต็ม อ่า Dreadnought คอเว้า หรือว่าทรงที่มันเป็นแบบ โอ เอ็ม หรือแกน แกน Auditorium จี เอ อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีทั้งแบบคอเต็มและคอเว้าเหมือนกัน อ่า ทีนี้ผมก็ไปสะดุดปุ๊บ ดูผ่านแอปไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปสะดุดตัวหนึ่งนะครับ เขาบอก จี ที วัน ดี ซี นะครับ ก็คือเป็นกีตาร์ตัว Dreadnought Cutaway ก็คือคอเว้า แล้วก็เป็นตระกูล จี ที ที่ราคาถูกมาก โดยปกติตัวเต็มนะครับ มันราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ละร้านราคาไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับของแถมนะครับ แต่เรทเรทราคาก็จะประมาณเนี้ย แต่ตัวนี้ที่ผมเจอนะครับ เขาบอกว่าเป็นตัวโชว์ พันห้า โอ้โห หลังจากที่ดูรีวิวตัวนี้รุ่นนี้มานานนะครับ ผมคิดว่าเฮ้ยมันน่าลองนะ น่าลองนะ เมื่อเทียบกับที่เราจะไปซื้อกีตาร์แบบ ยี่ห้ออื่นเงี้ยอาจจะมีราคาแบบ สองพัน กว่า สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย สองพันเก้าร้อย อ่า สามพัน หรือตัวมาตรฐานอย่าง เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นี่เป็นของ Yamaha เงี้ยนะครับ ก็จะประมาณ สี่พัน เงี้ย สี่พัน กว่า สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย ซึ่งตอนนั้นก็ดูไว้แล้ว แต่ พอมาเจอนะครับ ราคา พันห้า พันห้าร้อย กับการที่ดูแล้วเขาบอกว่า ไม่มีตำหนิเรื่องเสียง ไม่มีตำหนิใน body มันว่าเฮ้ยมันน่าลองอะ แล้วจากร้านคือที่น่าเชื่อถือได้อ่าพอผมดูรีวิวแล้วเขาก็มีขายของมีอะไรสินค้าหลากหลายมีความน่าเชื่อถือเป็นร้านขายเครื่องดนตรีอะไรแบบเนี้ย ผมก็เลยจัดการ สั่งมานะครับ หลังจากที่รอที่อะไรนิดนึงก็มาเลย มาในสภาพที่ จริงๆมันโอเคนะจริงๆผมถ่ายคลิปแกะกล่อง unbox ไว้ด้วยแต่ว่า พอดีเมื่อวานนะมีผู้ช่วยก็คือลูกชายผมมันมาช่วยแกะแล้วที่ผม <laughs> มันก็เลยเละคลิปแบบ คลิปแบบเออ <laughs> ไม่เข้าท่านะครับ วันนี้ผมก็เลย เอา มาโชว์เลยแล้วกัน สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะมี น้าปูนะครับผมดูคลิปแกแกบอกแกชอบหาสั่ง กีตาร์ราคาถูกๆสำหรับมือใหม่หัดเล่น เรทราคาไม่เกินพันอย่างเงี้ยนะครับมาโชว์ แกก็ ให้แนวคิดที่น่าสนใจซึ่งผมก็เห็นด้วยว่า สำหรับกีตาร์เนี่ย ไม่ว่าจะราคาไหนก็ช่าง ถ้ามันบอกว่าเป็นกีตาร์สิ่งที่มันควรจะทำได้ สองอย่างก็คือ แกะกล่องออกมา ตั้งสาย สามารถตั้งให้ตรงได้แล้วก็เล่นได้เลย มันควรจะมีอยู่ประมาณนี้ และอีกอันนึงก็คือแบบไม่ต้องไป set up อะไรมากก็พอเล่นได้ ความมัน คือเราไม่ต้องมองถึงคุณภาพเสียงว่ามันเสียงมันต้องดีงานมันต้องเนี้ยบหรืออะไรแบบนี้นะครับแกก็ให้แง่คิดที่น่าสนใจ แล้วก็ไม่ต้องคิดถึง rate กีตาร์ราคาแพงตัวละหมื่นหลายหมื่นหรือระดับเป็นแสนอย่างเงี้ยหรือกีตาร์ custom อะไร ไม่ต้องพูดถึงงานระดับนั้นเพราะมันเป็นกีตาร์หัดเล่นอย่างเงี้ยสำหรับตัวใหม่เริ่มต้นสำหรับคนที่อยากเล่นอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเออมันมันมันโอเคนะผมเห็นด้วยกับแก ผมก็เลยลองสั่งมานะครับ ซึ่งคือตัว นี้ครับ ในราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวโชว์ ผมว่ามันคุ้มสั่งมาเท่าไหร่แบบ น่าลองอ่ะ เป็นไง เป็นไงครับ ตัวพันห้าของผมเป็นไงราคา ราคาจริงๆพันห้า นะครับ แต่มีค่าจัดส่งสินค้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ราคาพิเศษอย่างเงี้ย ก็บวกอีกสองร้อยกว่าบาท ราคาเต็มก็ประมาณพันเจ็ดร้อย พันเจ็ดร้อยกว่าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหรือห้าสิบนี่แหละ ผมไม่แน่ใจ แล้วผมก็ได้กีตาร์มาตัวหนึ่ง สี่สิบเอ็ดนิ้ว Dreadnought Cutaway เป็นไงครับ เป็นไง ผมดูแว็บแรกนี่ผมแบบ เฮ้ย ตัวโชว์จริงเหรอวะ ผมก็แบบโอ้โห เพราะว่าตอนที่เอามาเนี่ย เวลาเรามองถึงกีตาร์ตัวโชว์นะครับ สิ่งที่ผมคิดคือแบบแบบ มันต้องเป็นกีตาร์ตัวที่แบบตั้งไว้หน้าร้านโชว์ แล้วแบบใครอยากเล่นลองเสียงหรืออะไรเนี่ย ก็มาดีดมาอะไรดู ผมก็ทำใจไว้แล้วว่าสภาพมามันอาจจะเละ มีร่องมีรอยอะไรเยอะบ้าง โน่นนั่นนี่ มีคนจับมีอะไรแบบนี้ อ่า มีรอยนิ้วมือเลอะอะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมก็คิดไว้แล้ว เพราะฉะนั้นผมรับได้ สภาพมายังไงก็รับได้ กับราคาพันห้า ตอบสนองความอยากรู้ แต่ปรากฏว่าพอมาถึงนี่แบบ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ กระดาษที่ห่อสายตรงนี้ไว้ยังไม่แกะนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันตั้งตั้งโชว์มานานเท่าไหร่ แต่รุ่นนี้คือออกมาประมาณปีกว่า มันก็น่าจะโชว์อยู่ประมาณปีกว่า อ่า และอันนี้สติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังไม่หลุด pickguard ก็ แทบจะไม่มีรอยนะครับ ตัว body ก็แทบจะไม่มีรอย มีรอยตรงนี้นิดนึง ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นรอย ตั้งแต่โรงงานมาหรือว่าเพิ่งเป็นใหม่ แต่แค่นิดเดียวรับได้สบายมาก ผมก็ดูด้วยสายตาคร่าวๆนะครับ งานนี่แบบ ผมว่าเฮ้ยมันพันห้าจริงเหรอเนี่ย จริงนะครับ ผมผมรู้สึกว่ามัน จริงเหรอวะพันห้า หรือต่อให้ราคาเต็มสัก สองพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบ อย่างที่เห็นเนี่ย ผมคิดว่าให้มันทำราคาได้เหรอวะ มันเอากำไรมาจากไหนเนี่ย เพราะว่า ดูจากงานผมว่ามันมันโอเคเลยนะ รอยต่อคอ คราบกาวอะไรต่างๆ ด้านใน คือแบบ คือผมอึ้งว่าเขาทำได้ยังไง เอากำไรมาจากไหน นะครับ สเปคคร่าวๆตัวนี้ก็คือ เป็นลามิเนตทั้งหมดนะครับ เป็นลามิเนตทั้งตัวนะครับ ส่วนคอเนี่ยไม่แน่ใจว่าใช้ไม้อะไร หลายที่ก็บอกไม้มะฮอกกานี หลายรีวิวก็บอกเป็นไม้นาโตะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่อง รู้แต่ว่า มันสวยโอเคอะ ดูนะครับงานคอมีตรงนี้ อ่า มี binding มี rosette แล้วก็มีโห inlay อย่างเงี้ยครับผมมันก็เป็นสไตล์ที่เท่เหมือนกัน หัวก็มียี่ห้อ มีรูปดาว พวกนี้เหมือนเป็นเหมือนเป็นสกรีนนะครับ ทาสี headstock แล้วก็สกรีน แต่พวกนี้มันไม่มีปัญหาอะไรพวกนั้น เพราะว่า คือคือในนี้เขาก็บอกว่า เนี่ย เนี่ยเขาพูดนะครับ เขาเขียนไว้เป็นภาษาอังกฤษ Mantic by Saga เขาบอกว่า เป้าหมายของตลาดเนี่ยคือจับตลาดระดับกลาง เขาบอกใช้คำว่า middle middle range market ก็คือในระดับกลางๆนะครับ ไม่ใช่ว่าถูกเลย ถูกเลยแบบตัวไม่ถึงพันอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่ระดับที่แบบระดับ กลางค่อนข้างไปทางสูง ตัวละ สามสี่พันห้าพัน up อย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาบอกว่าเนี่ย Mantic เป็น แบรนด์ใหม่ ของกีตาร์อะคูสติกที่ ที่ดูแล คือที่ปล่อยโดยที่ ที่ทำโดย Saga นะครับ อ่า เหมือนกับเขาบอกว่าเนี่ย เขารู้ว่า เสียงเนี่ยมันก็จะ ก็จะได้ประมาณนึง แต่เขาเนี่ยพยายามจะทำกีตาร์ที่ดีที่สุด สำหรับ ลูกค้าในราคาที่มันคุ้มค่า เพราะว่าพวกเขารู้ว่า เบื้องหลังของราคาเนี่ยมันแบบ มันต้อง มันต้องแบบเหมือนกับเขาบอกว่าเขาเนี่ยพยายามทำด้วยแบบ คุณภาพของงานฝีมืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยตามแบบลักษณะของกีตาร์ handmade ซึ่งเขากล้าเคลมนะครับว่า เขาเป็น handmade กีตาร์ อันเนี้ย ผมก็คิดผมก็คิดว่าเออมันก็น่าจะใช่อะน่าจะเป็นไปได้ ลักษณะของ handmade กีตาร์ของเขาคือแบบเขาเหมือนกับ ความเอาใจใส่ในรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาพอสมควร ไม่ใช่ว่าแบบใช้เครื่องจักรผลิตปั๊บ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 ปึ้งทำออกมาเสร็จ โดยไม่ต้องสนใจอะไรมาก แต่จะมีการ คิว ซี มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็จะมีการ์ด คิว ซี ว่าเขาทำอะไรมาบ้างเนี่ย ตั้งสายให้ คิว ซี Action คิว ซี อะไรหลายๆอย่าง ผมว่าโอเคนะครับ เอ่อ fingerboard เนี่ยเขาบอกว่าเป็น rosewood bridge ก็ rosewood ส่วน nut กับ saddle ไม่ต้องห่วงครับพลาสติกแน่นอน อ่าสเปคอื่นๆแล้ว ตัว inlay เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช้เป็นอะไร น่าจะเป็น เหมือนเป็นอลูมิเนียมอะครับ แต่ อะไรก็ช่างมันครับ ไม่มีปัญหา ราคานี้รับได้ พลาสติก ก็โอเคครับ <laughs> ที่สำคัญนี่ครับ อ่า อีกอันนึง รถเสร็จ ทำเหมือนไม้นะครับ แต่จริงๆมันคือสกรีน สกรีนสี แต่ก็โอเครับได้ครับ ไม่มีปัญหาราคานี้หัดเล่น ที่สำคัญนะครับ ผมจะรูดให้ดู ประทับใจ เฟรต ไม่มีสะดุด ไม่มีบาดมือด้วยนะครับ จริงๆ ลื่น โอเคเลยแหละ คือ คือเฟดเนี่ย บอกตรงเลยว่าดีกว่ากีตาร์ตัว บี จี บี จี ทู เอส ของผม ของ Mantic ที่เอามาอีก เพราะตัวนั้นยังมีสะดุดบ้าง ผมต้องได้เอากระดาษทรายมาถูบ้าง แต่พอตัวนี้นี่แบบ อื้อหือ ได้อะ ได้ ได้ อ่า ส่วน action นะ ผมว่ามันก็ มันก็สูงไปนิดนึงอะ จริงๆ จัดว่าสูงไปนิดนึง จากโรงงานเนี่ยถือว่าสูงอยู่ แต่ผมก็โอเคแหละ เป็นไงครับเสียง เมื่อวานก็ตั้งไปแล้ว โดยใช้ ตัวนี้นะครับ Aroma Tuner ตั้งไปแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน มาดูว่ามันจะเพี้ยนมากไหม นะครับ ลูกบิดก็ถือว่าโอเคนะ เป็นของ Mantic ของเขาเองสกิน ลองเสียงดูคร่าวๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนครับ อ่า ใช้เวลานานกันไปแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยวว่างๆค่อยมาคุยถึงตัวนี้ก่อน <laughs> อ่า